เราจะมาเปลี่ยนเล็บแบบนี้ให้เป็นเล็บแบบนี้กันค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราก็จะมาดันหนังค่ะ โดยการใช้ pusher นะคะ ดันหนังขึ้นไป แต่ว่าไม่ต้องดันขึ้นไปแรงนะคะ เดี๋ยวจะทำให้เกิดบาดแผลได้ค่ะ ดันดันดันขึ้นไปทุกนิ้วเลยค่ะ
บางคนก็ cuticle ตรงนี้น้อย หรือว่าบางคนก็เยอะนะคะ แตกต่างกันไปค่ะ แต่ของเราอะค่อนข้างเยอะ เวลาตัดหนังเนี่ยจะรู้สึกมันมากๆเลยค่ะ
เห็นไหมคะ เวลาเราดันขึ้นไปแล้วเราจะเห็นหนังตายที่มันไปกองอยู่ข้างบนค่ะ
เจียเก็บขอบเก็บหนังตายบริเวณหน้าเล็บออกให้เรียบร้อยนะคะ เราจะเจียแบบไปข้างหน้าก่อนค่ะ แล้วก็
เจียแบบไปข้างหลังค่ะ
เวลาเจียนะคะไม่ต้องใช้แรงกดนะคะ เพราะว่าตรงส่วนนี้จะทำให้หน้าเล็บเราเป็นคลื่นได้เวลามันงอกออกมานะคะ ขั้นตอนถัดไปค่ะ เราก็จะมาเจียหนังอีกด้านหนึ่งนะคะ ตรงนี้เราก็ทำให้ครบทุกนิ้วเช่นกันนะคะ พอทำตรงนี้เสร็จแล้วอะค่ะ เราก็จะมีการเปิดหนังบริเวณข้างบนไปนะคะ เพื่อให้การตัดหนังของเรามันง่ายขึ้น
จากในคลิปจะเห็นได้ว่าหนังแต่ละนิ้วอะค่ะ ถูกเปิดขึ้นไปเหมือนเป็นการโกยหนังขึ้นไปทำให้ตัดสะดวกขึ้นด้วยค่ะ
พอได้ครบทุกนิ้วแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดหนังกันค่ะ กรรไกรที่เราใช้นะคะ จะเป็นกรรไกรปากดอกบัวนะคะ ก็เรารู้สึกว่ามันจะตัดง่ายขึ้น
กว่ากรรไกรปากอีกแบบหนึ่งนะคะ
ค่ะ ก็ค่อยๆตัดไปนะคะ ค่อยๆเล็มระวังโดนหนังแท้กันด้วยนะคะ
ขั้นตอนนี้เราก็จะมาเก็บบริเวณขอบๆของเล็บนะคะ ที่มันมีหนังตายอยู่ค่ะ
ถ้าเราเคลียร์หน้าเล็บไม่ดีก็อาจจะเป็นสาเหตุทำให้เล็บหลุดร่อนเร็วได้นะคะ ค่อยๆเล็มหนังเล็กๆที่มันอยู่ข้างบนเรื่อยๆเลยค่ะ
ตัดไปเรื่อยๆ
ตอนนี้ก็เสร็จและ1นิ้วนะคะ ตัดออกมานะคะ มันก็จะได้เป็นเส้นเลย เพื่อนๆเป็นเหมือนกันไหมคะ เวลาตัดหนังออกมาเป็นเส้นจะรู้สึกฟินมากเลยค่ะ ใช้กรรไกรตัดหนังอันนี้ค่อนข้างสะดวกมาก เพราะว่ามันรู้สึกตัดง่าย แล้วปากมันเหมือนรับกับทรงเล็บเราได้ดีอะค่ะ มันก็เลยรู้สึกว่ามันเข้าซอกเข้ามุมได้ดีนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะพิกัดกรรไกรตัดหนังไว้ให้นะคะ อ่ะตอนนี้ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเช็ดด้วย cleanser กันสักนิดนึงค่ะ เช็ดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาตะไบทรงค่ะ ทรงที่เราชอบทำนะคะ ก็จะเป็นทรงมนหรือว่าทรงอัลมอนด์นะคะ ก็จะไม่เกินจากนี้เพราะว่าเราเป็นคนค่อนข้างหน้าเล็บกว้างนะคะทำทรงนี้เรารู้สึกว่าทำให้นิ้วดูเรียวมากขึ้น เนื่องจากเราไม่ได้จะทาเล็บต่อนะคะ ก็เลยลงออยล์บำรุงเล็บนะคะ เป็นอันจบกระบวนการเรียบร้อยค่ะ